หลังจากที่เราเปิดตัว OHKAJHU X PhedPhed ไป บอกเลยว่ากระแสดีแบบไม่ทันตั้งตัวเลยครับ มีคนถามเยอะมากว่า 2 ร้านเนี้ยมาเจอกันได้ยังไง ผมเลยจะพาไปดูเบื้องหลังกันครับ เรื่องมันเริ่มจากความชอบกินเผ็ดของผมและคนในทีม แล้วส้มตำเนี่ยมันคือ comfort food สำหรับคนไทย เราก็เลยคิดกันว่าถ้าความแซ่บระดับเผ็ดๆมาเจอกับความใส่ใจของ OHKAJHU ที่ขึ้นชื่อในเรื่องของวัตถุดิบพรีเมียมสดใหม่ มันจะออกมาเป็นยังไง จากไอเดียเล็กๆ ในวงข้าวเหนียวกลายเป็นโปรเจกต์ใหญ่ที่ต้องลงมือทำจริง เราก็เลยชวนพี่ต้อมนะครับผู้เชี่ยวชาญด้านความเผ็ดมาเข้าครัวด้วยกัน ซึ่งบอกเลยว่าไม่ง่ายครับ เพราะเรามีโจทย์อยู่ 2 ข้อ ข้อแรกเนี่ยก็คือต้องแซ่บแบบเผ็ดๆและ 2 ยังต้องเป็น OHKAJHU ในคำเดียวกัน
อย่างเช่นตัวเมนูซั่วขนมจีนนะฮะเปรียบเสมือนกับว่าเมนูพาสต้าของที่ทาง OHKAJHU มีอยู่แล้ว แต่ถ้าเป็นเผ็ดๆอะอะไรที่มันคล้ายๆกันก็น่าจะเป็นเส้นขนมจีน ซึ่งเราก็รู้สึกว่าเอามาทำเป็นยำดีกว่า แล้วก็เพิ่ม ตัวผักของทาง OHKAJHU เราทำน้ำยำแซ่บๆทานกับผักแล้วก็หมูแล้วก็ขนมจีนมันน่าจะตอบโจทย์ลูกค้าได้
คิดปรุงลองใหม่ชิมวนไปไม่รู้กี่รอบเนี่ยแจ่วไม่หอมก็เปลี่ยนน้ำพริกยังไม่ว้าวก็ปรับเรื่องรสชาติเนี่ยไม่อร่อยก็ไม่เสิร์ฟเด็ดขาดกว่าจะได้จานที่ทั้งแซ่บทั้งนัวทั้งสดทั้งสะอาดและยังรักษา character ของทั้งสองแบรนด์เอาไว้ได้ครบนี่แหละครับกว่าจะมาเป็น collab นี้จานไหนซี้ดสุดๆจานไหนแซ่บในใจเพื่อนๆเดี๋ยวคอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับ